สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับน้าโอนะครับจากเพจบันทึกเทรดนะ และทีมงานของ Holy Grail นะครับ วันนี้เราเดินทางมาอยู่ที่ EP ที่ 4 แล้วนะครับ เรื่องการใช้งาน tradingview โปรแกรมที่ดูกราฟที่ดีที่สุดในโลกนะครับ มาแบบเบื้องต้นละเอียดยิบ เราเดินทางมาที่ EP4 แล้วนะครับ tab bar ที่วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้งานกันแบบละเอียดละเอียดเนี่ย เริ่มจากนี้เลยครับ รูปเลขาคณิต รูปเลขาคณิตคืออะไร เวลาที่คุณมีกราฟ หน้ากราฟหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซตนะครับผมเลือกค้นหาสัญญาณ เป็นทองนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ เมื่อคุณเทรดมาในระดับหนึ่งแล้ว และอยากจะขีดจะเขียนจะจดจะบันทึกว่าแนวรับแนวต้านเป็นยังไงแล้วจะใช้ถ้ามาถึงราคาตรงบริเวณนี้เราจะใช้ในรูปแบบไหน เครื่องมือตัวนี้ครับจะช่วยคุณได้คือเครื่องมือเลขาคณิตตัวแรกเลยนะครับ เป็นพู่กัน พอเราคลิกเข้ามาแล้วครับ เป็นพู่กันปุ๊บเราสามารถที่จะเป็นพู่กันนะครับ พู่กันก็คือสามารถเขียนโน้ตอะไรเงี้ยเป็นลักษณะว่าเขียนขีดเขียนได้ ถ้าไม่พอใจก็กดลบนะครับ คลิกตัวการลบก็คือคลิกที่ตัวเขานะครับ แล้วกด delete ถ้ากด delete ไม่ออกกดถังขยะครับก็สามารถขีดเขียนได้ หรือกดตัวนี้ครับ บริเวณนี้ครับ เราเขียนไปแล้วเราต้องการที่จะลบออกทั้งหมดเลยก็ลบการวาดต่างๆออกไป โดยคลิกตรงถังขยะตรงบริเวณนี้ก็สามารถทำได้ครับวิธีการมีหลายแบบครับ มีแบบพู่กัน มีแบบไฮไลท์ ไฮไลท์สามารถเขียนได้ไฮไลท์และเปลี่ยนสี ต้องการเป็นสีเข้ม โปร่งแสงหรือไม่โปร่งแสงเข้มขนาดไหน เลือกตามความพึงพอใจได้เลยเหมือนเป็นไฮไลท์เลคเชอร์จดโน้ตจดบันทึก เบื่อละลบออกดูไม่ยากเนาะ บางทีบางคนไปใช้โปรแกรมเสริมหรือโปรแกรมอะไรผมว่าโปรแกรมตัวของ tradingview เขามีอยู่แล้วให้เราอยู่แล้วนะครับว่าจะทำยังไง สามารถเลือกได้ครับการแสดงผลเป็นแบบไหนไม่พอใจลบออกมา ต่อมาครับเส้นนำทาง ตัวนี้ผมค่อนข้างใช้บ่อยก็คือเป็นเส้นที่เราคลิกและคิดว่าปัจจุบันไปตรงนี้ คำถามมันจะขึ้นหรือลง ถ้าลงเราอาจจะใช้ตัวบริเวณนี้ แล้วค่อยขึ้นต่อ เป็น guideline บอกว่าเราคิดว่าถ้ามันจะย่อนะ แล้วมันค่อยไปต่อ หรือไปต่อเลย บริเวณนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้ ไม่พอใจลบออก ตัวนี้ผมใช้บ่อย ถ้าเราใช้บ่อยหรือสม่ำเสมอกดติ๊กดาวไว้ครับ พอติ๊กดาวเสร็จแล้วปุ๊บ จะมีสัญญาณตัวนี้ครับ ขึ้นมา หมายความว่าคุณไม่ต้องมานั่งคลิกตรงบริเวณนี้เลย กดจากตรงนี้สามารถใช้งานได้ทันที เปลี่ยนสี พอเราจะ สิ้นสุดเนาะ สิ้นสุด double click ครับ มันจะมาขึ้นมาตรงนี้ คือสิ้นสุด สามารถเปลี่ยนสีได้ อยากได้สีแดง อยากได้สีน้ำเงิน ก็สามารถเลือกได้ ไม่พอใจลบออก ต่อมาครับ เครื่องมือตัวถัดไป เป็นตัวที่ใช้อยู่จำค่อนข้างบ่อยนะครับ คือกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยแหละครับ เพราะอะไรราคาส่วนใหญ่จะอยู่ในกรอบ ถ้าเราชอบเป็นรายการโปรดก็คลิกไว้ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ ผมเชื่อว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยม ผมก็ลากสี่เหลี่ยม เลือกกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็ลากสี่เหลี่ยม ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม สามารถแต่งสีได้ อยากจะเป็นสีอะไร กรอบเป็นสีน้ำเงิน ข้างในพื้นข้างในเป็นสีฟ้า อยากได้ฟ้าอ่อนก็ลดระดับความโปร่งแสง อยากได้ฟ้าเข้มๆ เพื่อปิดบังไว้เลย ก็สามารถทำได้ ปรับขึ้นและปรับลง ใช้เมาส์กดค้างนะครับ แล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้ ตามความพึงพอใจ ไม่พอใจลบออก จบ ตัวดาวตัวนี้ครับ มันก็จะมาอยู่ ผมก็จะส่วนใหญ่ก็จะเลือกตรงนี้ ถ้าเราไม่อยากใช้เขา เราติ๊กดาวด้านล่างมุมซ้ายมือนะครับ มุมซ้ายมือตรงนี้ครับ หรือจะเรียกเขากลับมาใช้ก็ทำได้ ตอนนี้เราเป็นเบื้องต้นเนาะ โฆษณาเขาก็จะมาโฆษณาอยู่เรื่อยๆ เราไม่พอใจเราก็ลบออกไป ไปต่อกันเลยครับ นอกจากกรอบสามเหลี่ยมแล้วก็มีกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ยาวไป ก็สามารถทำได้ ไม่พอใจลบออกนะครับ ใช้ไม่ยาก ต้องบอกว่าผมเรียนรู้โปรแกรมมาหลากหลายตัว อันนี้เป็นวงรี เขาจะให้คลิกก่อนและขยายวง ปรับสี เพิ่มลด อยากได้สีจาง สีหนา สีบาง สีอะไรก็สามารถใช้ทำเปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับ เมื่อกี้บอกว่าผมใช้โปรแกรมมาหลากหลายตัว ผมพอใจดีกว่า ถูกใจและพอใจ tradingview นะเวลานี้ที่สุด อันนี้เป็นสามเหลี่ยมครับ อยากจะวาดเป็นสามเหลี่ยม ก็วาดได้ เรียกว่าศาสตร์และศิลปกัน กราฟ การนักเทรดกราฟที่ดีต้องมีศาสตร์ทางความคิดและศิลปะในการจินตนาการคาดการณ์ละกัน ผมเรียกว่าคาดการณ์ ไม่มีใครรู้ว่ากราฟจะไปทางไหน อยู่ที่จินตนาการจะพามันไป อีกตัวหนึ่งคือ Polyline Polyline คืออะไร ถ้าคนใช้เคยใช้เนี่ยครับ คน เนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวแรกนะครับตัวแรก แต่มันจะเป็น ตามที่เราปรับแต่งได้ดีกว่า ตัวนี้ผมบอกตามตรงยอมรับตามตรงว่า ไม่ค่อยได้ใช้ ลบออกได้ครับ ใช้ ลบออกถ้าไม่พอใจลบออก ต่อกันมาเลยครับจากรูปเลขาคณิต polyline ก็จะมีเส้นโค้งเป็นเส้นเดี่ยวและโค้ง โค้งและคลิก มันอาจจะโค้งโค้งน้อยโค้งมากโค้งปรับแต่งอย่างไรโค้งวาดภาพแบบไหนเป็นเส้นโค้งครับ ถัดมาเส้นโค้งแบบคู่เอาตรงๆนะ ตัวนี้ไม่เคยใช้ <laughs> ตัวนี้นะโอไม่เคยใช้เลยว่า มันใช้การยังไงไม่พอใจก็ลบออกเนาะ บอกแล้วว่ามันเป็นเบื้องต้นจริงๆเราเลย คลิกให้ทุกอย่างอันนี้แบบตีเส้นตรงและโค้งเป็นแนวโน้มคือมันเป็นงานศิลปะมันเป็นการใช้เครื่องมือไม่แตกต่างอะไรกับPhotoshop แล้วกันเนาะเขามีมาให้หมดก็ลองทดลองใช้ดูนะครับหลักๆนะโอจะใช้2ตัวคือเส้นนำทางกับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าเอางี้ละกันและพอใจแล้วก็กดดาว มาอีกตัวกันอีกตัวหนึ่งนะครับเครื่องมือถัดไปเลยกันดีกว่าเครื่องมือตัวนี้ถือว่า ค่อนข้างสำคัญเนาะค่อนข้างสำคัญสำหรับพวกการเทรดชั้นสูงผมเรียกว่าชั้นสูงแล้วนะครับที่เข้าใจความรู้เบื้องต้นหรือพื้นในความรู้ Advanced เกี่ยวกับ Pattern A B C X A B C D รูปภาพ มันหลายอย่างมากส่วนใหญ่หรือ Elliott Wave หรือ Elliott Wave มันจะมี ความหมายคือ 1 2 3 4 5 คืออะไร Elliott Wave แบบ Thai Wave A B C D E คืออะไร X W X Y X Z คืออะไร Elliott Wave แบบ A B C คืออะไรอย่างเงี้ยเขามีมาให้หมดเลย รวมถึง Price Pattern สำคัญสำคัญนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า Pattern X A B C D อันนี้จะเป็นองค์ความรู้ ที่นะโอก็ยัง ผมเรียกว่าอะไรอะ ยังไปไม่ถึงนะตัวนี้ผมขอผ่านคือมันสามารถใช้ได้ถ้าเกิดคุณไปศึกษาทฤษฎีมาทฤษฎีหนึ่งที่เริ่มจาก X A B C D อย่างเงี้ยครับก็ใช้ตัวนี้ได้จริงๆแล้วตัวเนี้ยนะพอเข้าใจนะพอรู้เรื่องแต่ เริ่มจาก x แล้วค่อยเป็น A B และ C นะรู้อย่างนี้แต่ D เนี่ย นะไปไม่ถึง หมา <laughs> ยความว่าเครื่องมือตัวนี้นะใช้เป็นคือ x A B C แต่ D นะไปไม่เข้าใจนะเลยขอ อนุญาตไม่ขอแนะนำแล้วกันนะ ว่ามันเป็นไงเดี๋ยวอธิบายผิดแล้วจะดราม่าอ่ะต่อมาคือรูปแบบ ไซ หับใช้ไซหับปะ คล้ายๆกันอะ เนี่ย แต่ตัวเนี้ย เหมือนกันเลยอะนะสองตัวเนี้ยนะไม่ได้ใช้ นะเลยไม่พูดนะครับ หรือ Price Pattern ABC และ D ส่วนใหญ่มันเป็นมุมของสามเหลี่ยมอะครับ อันนี้นะผ่าน เดี๋ยวนะ ตัวไหนนะรู้เรื่องนะ ชัดๆ Triangle ตัวนี้แน่นอน ใช้อยู่ครับ A อย่างเงี้ยครับ และตัว D เนี่ยมันจะเป็น Triangle ที่มันพอตออกมาแล้วปัจจุบันเนี่ยกราฟทองเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยม นะครับ ก็ อาจจะเป็นแบบนี้ ถ้าเบรกขึ้นไปก็ซื้อ ถ้าเบรกลงมาก็ขายนะ พอมันหลุดกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยไม่มีใครคาดเดาได้ว่า triangle แบบ symmetric เนี่ยคือแบบสามเหลี่ยมตรงๆอย่างเงี้ยครับ บอกได้เลยว่าไม่มีใครฟันธงได้ รอกราฟเฉลย รอราคาเฉลย รอตลาดเฉลย อ่ะ พูดกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ในเมื่ออยู่ตรงนี้เราก็เล่นตามกรอบ เขาเรียกว่าเล่นตามกรอบ อยู่ในกรอบก็ เล่นน้อยหน่อย ถ้าเบรกกรอบขึ้นมาก็เล่นเยอะหน่อย ก็สามารถทำได้ ไม่พอใจอยากเป็นสีก็อย่างที่สอนไปแล้วนะครับ มาต่อกันไปเลย เป็นรูปแบบของ Tree Dive Tree Dive คืออะไร นี่ครับ มันจะเป็นเส้น และลง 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 เนี่ย อย่างเงี้ย หมายความว่าไง อ่ะนะ จิ้มผิด จิ้มมาอย่างนี้ดีกว่า จิ้มตรงบริเวณนี้ดีกว่า จะเห็นได้ชัดมากกว่า มันเป็น channel ในการขึ้นลงของราคา ขึ้นลงมา ขึ้นไป ลงมา ขึ้นไป ไม่สวยอ่ะ อันนี้ผ่าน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  <laughs> จริงๆมันต้องเป็นสามเหลี่ยมช่อง อ่ะ ตัวนี้นะ ขอผ่านดีกว่า ขอผ่าน ขอผ่าน ตัวนี้บอกเลยเลยว่า Price Pattern ที่สำคัญแล้ว คนส่วนใหญ่ ใช้สำหรับจุดกลับตัวหรือจุดเริ่มต้น เขาเรียกว่า นะเรียกว่า นะเรียกเขาเรียกว่า head and shoulder head and shoulder นะ ไม่ใช่ยาสระผมนะ คือมันจะเป็นสามเหลี่ยม ปกติมันจะวาดอย่างนี้ครับ ไหล่ หัว ไหล่ขวา แล้วเบรก อย่างเงี้ยครับ ไหล่ซ้าย หัว ไหล่ขวา อันนี้คือเป็น แต่อันนี้มันไม่ตรงนะ ไม่ตรง จริงๆมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ มาแล้วมานี่ แล้วขึ้นมานี่ และลงมานี่สามเหลี่ยมที่2เป็นยังไง นี่ครับ อย่างเงี้ย หัวไหล่ ไหล่ซ้ายไหล่ขวาถ้าขึ้นมาแบบนี้ พอหลุดตรงบริเวณนี้ sell จบ ประมาณนี้ ตัวนี้ถือว่าโอเคนะ ใช้บ่อย มา ถ้าเป็นศาสตร์ชั้นสูงในการนับ wave หลายๆเพจหรือหลายๆ อันจะพูดกันอยู่บ่อยๆเนาะว่าเอ้ยการนับ wave Elliott Wave เป็นยังไง มันเป็นการคาดการณ์ wave ส่วนใหญ่ จะเริ่มต้นนะครับ จากจุดเริ่มต้นอย่างเช่น ตรงบริเวณนี้จาก 0 ขึ้นมา 1 และ 2 นะเขียนอย่างนี้นะ และ 2 3 จะยาวเสมอ ตอนนี้เป็น 3 และ นะเรียกว่า 4 มีโอกาส จะไป 5 ได้ หรือยังไม่จบ 4 ก็เป็นได้ขึ้นคลื่น Elliott Wave ส่วนใหญ่จะนับแบบนี้ แบบแรกขึ้นมาแบบนี้ใส่ความหนาไว้ก่อน Major Wave โอ้โหเชิงลึกไหมเนี่ย ไม่ลึกไม่ลึกเอาแบบเบื้องต้น ฟังผ่านๆฟังผ่านๆแต่ เห็นปะพอใช้เยอะๆเขาเบื้องต้น กลับไปใหม่ เริ่มใหม่เข้ามาที่ชาร์ต ไปต่อ เมื่อกี้เหมือนกับเรานับ wave นะครับ นับ wave เราหาจุดที่จบ จุดจบ แต่กำลังบอกว่า 1 2 3 มันเป็น impulse wave ว่ากันไป ถ้ามีโอกาสน่าจะทยอยทำมาให้ใหม่ๆทำรายละเอียดเชิงลึกแบบ สอนเกี่ยวกับคลื่น Elliott Wave ไป ก็สามารถทำได้นะครับ เขาจะบอกว่า wave 1 2 3 4 5 เนี่ยเป็น impulse wave แต่ใน sub wave ของ 2 เนี่ยจะมี A B C D เป็นA B C เป็น triangle เป็นอะไรก็ว่าไปมี 3 triangle ก็จะใช้สามารถใช้เส้นพวกนี้ครับ ตัวอย่างเช่น 2 พอ 1 มา อันนี้เป็น 1 นะครับ หัว 1 อ่ะเดี๋ยวนะทำให้ดูนะทำให้ดู รู้ได้ยังไง ตีบ่อยๆครับ และจะรู้ ศึกษาเยอะๆครับ และจะรู้ ตัวนี้ แต่มันมี sub wave คือตัวคลื่นที่ย่อเขาเรียกว่าย่อมา 2 เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น A B C ก็คือนี่ นี่คือ A และนี่คือ B และนี่คือ C พอจบ C แล้ว แล้วเปลี่ยนสีให้ดูนะ ตรงนี้นี่คือการย่อของคลื่น คนส่วนใหญ่จะคืออยู่ขึ้น2เนี่ยครับ พอขึ้นมา 1 ปุ๊บ ทิ้งลง A B C หลังจาก C จะขึ้นไป impulse เล็กๆ ผมเรียกว่า impulse เล็กๆ จะขึ้นไปอีก 5 มันจะสลับกันอย่างนี้ครับ ความแตกต่างมันก็จะ ดูเหมือนซับซ้อนไม่มีอะไรง่ายๆ ในตลาดของคุณเนี่ย2 อ่ะนี่อาจจะเป็น3และนี่สะบัด4และขึ้น5นี่เห็นไหมนี่คือขึ้นใหญ่ ลงมามี ABC และจบที่ 1 2 3 4 5 และหลังจากนี้ก็จะมีขึ้นย่อย ขึ้นย่อยๆ คือซับขึ้นจาก 3 มา 4 เนี่ย ก็จะมี ABC อยู่ หรือจะเป็น ABCD ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นแล้วแต่งานมโนเลยครับว่างานมโนแต่ว่าต้องมีหลักฐานยืนยันเนี่ย A B C และจบและกำลังไปต่อ 5 และไปต่อ 5 ยังไง ไปต่อ 5 ยังไงอ่ะก็ไปต่อ 5 อีก 5 ครั้งไง ถ้าตัวนี้เป็น 1 ถ้าเรารู้นะ แต่นะก็ยังไม่รู้นะ และนี่เป็น 2 มีโอกาสเป็น 3 4 และ 5ก็เป็นได้ แต่ในระหว่างทางปัจจุบันตอนนี้ อาจจะมีคลื่นย่อยๆ ABC อยู่แถวบริเวณนี้ก็ได้ครับ และค่อยขึ้นอย่างที่บอกไป เห็นไหมเพราะฉะนั้น scenario แรกเราก็ต้องเขียนหลายๆ scenario ว่า อ๋อ ถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วจะเป็นแบบไหน แล้วเป็นแบบนี้เป็นไง ตอนนี้เราอยู่ในกราฟ day นะ เพราะฉะนั้นดูสิ การลงมาจาก 3 จากแถว 1,000 2,000 เนี่ย ลงมาใช้เวลา 1 ปี แล้วจากตรงเนี้ยไปถึง 5 เนี่ย อาจจะใช้เวลาอีกกี่ปี 3 ปีก็ได้ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เวฟ3ขึ้นมาสุดละ เวฟ3ขึ้นมาสุดละ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้แหละครับ มันอาจจะใช้เวลาไม่นานที่ทองจะไปเกิน 2,000 tier แรกเลยผมน้ายืนยันเลยว่า วันหนึ่งทองยังไงยังไงมีโอกาสที่จะไป 2,000 หรือต่ำกว่าหัว B เนี้ย 1,950 ได้อย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่รับรองประมาณ 2-3 ปีนี้คุณจะได้เห็นทองขึ้นไป test นะครับ test แน่นอน โอเคโห คลิปเดียวนี่ถือว่ายืดยาวนะ ถือว่ายืดยาวแต่ถือว่าใช้งานได้ เอาไปใช้กันได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ถัดไปที่น้าข้ามมาคือบันทึกข้อความช่วยจำนะครับ กับการบริหารค่า short เดี๋ยวยังไงติดตามตัว EP ถัดไปแล้วกันครับ EP ที่ 5 อันนี้ตรงบริเวณนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ